ทดสอบ ลองหนึ่งสองสาม ยกยกบอร์ดสูงไว้แล้วนั่งกันไฟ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 แปดคันถอดล้อหน้าก็คือวาง
ได้หกคัน แต่มันแต่เราเราตามไปเนี่ยสองคันเนี้ยทีก็ไปเฝ้า คือคือเห็นมันเอารถไปจอดแล้วไง รอรถตู้ลงมา ได้หลาย เพราะ มันมันหายเป็นโซนไง คราวนี้ ตำรวจก็เลยรวมตั้งกลุ่มไลน์แล้วก็เฝ้า ถามว่ารู้ตัวไหมรู้ตัวหมดแล้ว
ภูธรจังหวัดสมุทรปราการโดยกองกำกับการสืบสวน แล้วก็ท่านรองประภาสมั่งคั่ง ที่เป็นผู้รับผิดชอบโดยตรง กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไปตระเวนลักรถ ทั่วจังหวัด มีทั้งบางพลีบางเสาธงบางด่านบางปูพวกนี้ ที่รวมไว้เนี่ย เยอะๆประมาณสักแปดถึงสิบคันเนี่ย ก็จะเอาขนขึ้นรถตู้ที่มีการดัดแปลงสภาพจังหวัดมุกดาหาร มาส่งขายประเทศเพื่อนบ้าน ในราคาที่ตั้ง หลายคืน เราสามารถติดตามรถตู้ จนสามารถดักรถตู้ได้ที่มาเอาเนี่ย แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปกำลังออกหมายจับ คนที่สั่งการที่จังหวัดมุกดาหาร อีก แต่หลังจากวันนี้ผมเชื่อว่าคงน้อยลงแล้ว แล้วก็ แจ้งสื่อมวลชนทราบครับ
ที่เราชอบ รายงานสดอยู่นะครับมีผู้เสียหายเพิ่ม สภ.เมืองสมุทรปราการ
พี่
จากซอยวิทยุการบินครับ
ซอยยุการบิน
ตอนเวลาตีสามครับ
เมื่อไหร่พี่
วัน หลายวันแล้วเหมือนกันครับ
อ๋อแล้วตำรวจติดต่อพี่ไปไหมว่าจับได้แล้ว
เขาไม่ได้บอกว่าจับได้แล้วเขาให้มาที่โรงพักพรุ่งนี้ครับ
อ๋อมันดูรถใช่ไหม
ครับพอดีผมเห็นในเพจเขาลงผมก็เลยมาดูพอเห็นรถจำได้เลยพี่
แล้วเราดีใจไหมพี่ได้คืนแล้ว
ดีใจพี่เพราะว่ารถยังผ่อนไม่หมดเลยแล้วผมก็ไปดาวน์มาใหม่เนี่ย
ตามมาใหม่ด้วย
ครับผมวิ่งไรเดอร์อยู่เป็นหนี้เป็นสิน
อ๋อก็
อยากจะเห็นหน้าผู้ต้องหาด้วยแม่ง
ใช่ไหมพี่
คือรถนี่คือใช้ทำมาหากินเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมเป็นหนี้ ไม่ได้วิ่งงานพี่ไปหากู้เงินมาถอยรถใหม่ครับ
พอกู้เงินมาถอยรถใหม่อีก
หมื่นแปดอะพี่
อ๋อคันนี้แลกกลับคืนแล้วคันนี้มีสองคันเลยมอเตอร์ไซค์
ใช่พี่
ต้องขายคันนึงนะพี่นะ
ครับ
นี่แหละครับ
ครับก็จริงๆจากการสืบทราบมานานนะว่าส่วนใหญ่จะมีรถกลุ่มต้องสงสัยในลักษณะที่ถูกโจรกรรมไปรวมอยู่ตามจุดต่างๆในเขตจังหวัดสมุทรปราการหลายจุดนะครับเราก็เริ่มต้นจากการที่ไปเจอจุดหนึ่งนะครับที่มีการตรวจยึดรถได้ประมาณ แปดถึงสิบ คันนะครับก็ขยายผลว่ารถเนี้เป็นรถที่มีเจ้าของอยู่ที่ไหนบ้างปรากฏว่าสอบถามไปแล้วก็เป็นรถที่แจ้งหายนะครับแจ้งหายตามพื้นที่ต่างๆเราก็เลยไปสอบถามผู้เสียหายนะครับสอบถามผู้เสียหายแล้วก็ไล่กล้องนะครับจนทราบว่าลักษณะของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจะมักจะไปลักตามจุดต่างๆแล้วก็มารวมตัว รวมรถไว้ในจุดจุดหนึ่ง สับเปลี่ยนกันไปนะครับจนครบประมาณ แปดถึงสิบ คันก็จะติดต่อกับ ผู้ที่ต้องการรถทางภาคอีสานเพื่อที่จะส่งข้ามประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมารับโดยใช้รถตู้รถตู้ถอดเบาะด้านหลังออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ขนไป ว่าจะเอาไปจำหน่ายที่ประเทศเพื่อนบ้านคันละประมาณ สองหมื่น บาทนะครับก็จะทำแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับเดือนหนึ่งก็จะประมาณก็จะหลายคันอยู่นะครับทางทางเราก็ได้ตามมาประมาณสองเดือนก็ติดตามจับกลุ่มแล้วก็ผู้ต้องหาประมาณ แปดถึงสิบ คนนะตอนนี้นะครับแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ได้ประมาณ ยี่สิบ คันนะครับแล้วก็จะตามต่อเนื่องนะครับกับกลุ่มผู้ต้องหาเช็คระบบเช็คเครือข่ายของกลุ่มผู้ต้องหานี้ทั้งหมดนะครับก็จะพยายามกวาดล้างการกลุ่มแก๊งลักรถจักรยานยนต์ครั้งนี้ต่อเนื่องต่อไปครับ
อยากฝากอะไรกับประชาชนเรื่องการรักษาทรัพย์สินของตัวเองไหมครับ
ครับก็ก็ฝากไว้นะครับสำหรับตอนนี้กลุ่มเป้าหมายคือรถ Honda Wave นะครับก็ฝากประชาชนที่ใช้รถ Honda Wave ว่าก็อยู่ในข่ายที่ต้องระวังนะครับการจอดรถในสถานที่ต่างๆก็ขอให้ล็อกคอล็อกรถหรือมีข้อกั้นให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นไปได้ก็ติดกล้องวงจรปิดนะครับเราได้ติดตามกลุ่มคนร้ายกรณีมาลักรถได้นะครับ
ครับ
ครับ